สวัสดีค่ะ วันนี้ก็
そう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 。
เรามาที่Tottori Sand Dunes ก็จะเป็น
で、この海沿いをずーっとこう来て、
เขาเรียกว่าทะเลทรายในญี่ปุ่น
向こうから
มีที่เดียวในประเทศญี่ปุ่น
飛行場に入ってくるコースと、
ก็
あともうそのまま陸地からスーッと降りてくる2 パターン。
เห็นไหมคะทุกคน คือเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่
でも、小一のやつは向こう側から来るってもんね。
คนญี่ปุ่นหรือว่าชาวต่างชาติมาเที่ยว จังหวัดนี้จะเป็นที่
そうそうそう、風向きでね。
ท่องเที่ยวแบบธรรมชาติค่ะ มี เขามีอูฐให้ขี่ด้วย ขี่รอบเลยนะคะ
横がおり。
โอ้すごいな。
この台を使用しての撮影は有料でございます。誰に払うか。
すごいな、太陽。 วันนี้เป็นวันที่อากาศดีมาก ก็ เดี๋ยวเราจะเดินไปนู่นเลยที่นู่นค่ะ ตรงปลายสุดเลย ก็จะใช้เวลา นานเหมือนกันทุกคนเห็นที่ตรงนี้ใกล้นะ แต่ว่าพอเดินไปคือไกลมากเลยทุกคนเห็นคนไหมตัวเล็กมาก นู่นค่ะ ทะเล คือ ทุกคนเห็นไหมคะทรายที่เนี่ยเขาจะเป็นทรายละเอียด ทรายที่นี่คือละเอียดมาก ดูดิ โอเคค่ะเดี๋ยวเราเดินไปกันดีกว่า เดี๋ยวเราพาทุกคนเดิน เดินออกกำลังกายเนาะ ค่อนข้างใช้เวลานานเหมือนกัน ไปค่ะทุกคน
え、でもどっからぞね、米子とか、山口。
出雲はじゃあ、島根はじゃあ。
ซาคิวก็เหมือนแบบ ทะเลทรายอะค่ะ
いや違う、また帰ってきたら、
ทะเลทรายที่
腰が、腰が。勘弁してくださいよ。引きずってていいから。話話。
ไม่น่าเชื่อนะคะว่า ทะเลเขาจะพัดทรายขึ้นมา
なんか昨日もなんか夜中に帰って、
ทรายละเอียดอะค่ะ มีที่นี่ที่เดียวค่ะ
熊の牛を襲う熊
เป็นแหล่งท่องเที่ยวธรรมชาติ
が、そうそうそう。うん。北海道に、その OSO っていう18っていうやつが、
นี่ค่ะทุกคนมีอูฐให้ขี่ ขี่รอบๆเลย วันนี้อากาศดีมาก แดดดูทุกคน
帰って、その場に食わずに、
วันนี้คือเหมือนแบบว่าอากาศจะดีเป็นวันสุดท้ายแล้วก็หลังจากนี้ไปก็จะเป็นเข้า ฤดูหนาวอย่างเต็มตัวก็ตั้งแต่พรุ่งนี้ไป
どっかに連れてって
หิมะเขาก็จะเริ่มตกแล้วเนาะ
するんだって。
โอ้ย ถ้าเดินแบบนี้ทุกวันนะทุกคนก็คงจะแบบ สุขภาพดีนะ
頭のヘッドだったよな。
อันนี้เราจะพามองย้อนไปข้างหลังนะคะ ดูสิ
みたいなのがいて。
เป็นเนินทะเลทรายสวยมาก อยากแชร์แล้วก็อยากแนะนำให้นักท่องเที่ยวอะค่ะ ที่เป็นชาวไทยหรือว่า คนญี่ปุ่น มาเที่ยวที่นี่เยอะๆ พากันเดิน เดินขึ้นไปข้างบนทุกคน เห็นอย่างเงี้ย สูงมากเลยนะ ไปค่ะ เดี๋ยวเราเดินไปกัน ตามมา
その OSO18 ってどこ、北海道どこ？北海道。
本当にな、
うん。
見たらな、そんな、こんな、
うん。
すごいよな、山登りそうな。
プラスエゾシカだけしか来ない。で、牛をいっぱい味を占めると、
なん
牛が
で右行く左の方がいい。
いや、緩やかに。
左の方がいい。ทางนี้จะเป็นทางขึ้นที่สูงนะคะ โอ้พื้นทราย ใครอย่าทำอะไรหล่นนะคะเนี่ย ถ้าทำเงินหล่นอะไรเงี้ยหาไม่เจอเลย เพราะว่าทรายมันแน่น เนี่ยเรากำลังเดินขึ้นไปทุกคน ทะเลทรายก็จะเป็นเนิน เนินขึ้นเหมือนเราเดินขึ้นเขาอะค่ะ เหมือนเราจะแบบเดินธรรมดามากเลย แต่นี้เป็นเนินนะคะ แต่โชคดีที่ว่าวันนี้ คือเนื้อทรายเนี่ย มันเหมือนแบบว่าตอนกลางคืนเนี่ยมีหมอก หรือว่ามีฝนตก แล้วทำให้ทรายเขาเกาะเนื้อกันแน่น ทำให้ขี้ทรายไม่ปลิวเนาะ ทรายที่นี่เนื้อละเอียดมาก ค่อนข้าง เดินมาไกลเหนื่อยเอาเรื่องเหมือนกันทุกคน อันนี้ เราเดินมา นู่นเลยนะ ไกลมาก โอเค เดี๋ยวเราไปต่อ ขึ้นไปอีกนิดนึง เดี๋ยว ใครที่อยู่ ใกล้ๆจังหวัด Tottori อย่าลืมแวะมาเที่ยวนะคะ นักท่องเที่ยวที่อยู่เมืองไทยที่ กำลังมองหาที่เที่ยว เราแนะนำที่นี่เลยค่ะ Tottori Sand Dunes ตโตริเก้ง เป็นแหล่ง ท่องเที่ยวที่มี ออนเซ็น เรียวกัง อาหารอร่อย แล้วก็ เดินเที่ยวป่า แบบ เที่ยวแบบธรรมชาติ ถึงแล้วทุกคน ถึงแล้วทุกคนอีกนิดเดียว ถึงแล้ว เดินมาไกลมาก เหนื่อยมาก ถึงแล้วทุกคน อันนี้คือจุดที่สูงที่สุด ทะเลสวยๆค่ะ เดี๋ยว Maruko พาทุกคนมองไปทางฝั่งทะเลนะคะ สวยมากค่ะ เป็นไงบ้างคะทุกคน ตอนนี้เรามาถึงจุดที่สูงที่สุด เสียงลมหายใจ Maruko ดังมากเพราะว่าเดินมาไกล สู่ที่สูงที่สุด ก็สวยมากทุกคน นี่ทางนี้ค่ะทุกคนถ้ามองไปจากทะเลตรงนี้ทางสุดเลยก็จะเป็นจังหวัดฮอกไกโด ฮอกไกโด แล้วก็ตรงกลาง ถ้ามองไปสุดตรงกลางนี้ก็จะเป็นประเทศเกาหลีหรือว่าคังกกทางซ้ายก็จะเป็นสนามบินจังหวัดชลบุรีค่ะ เฮ้ยมีคนแต่งงานด้วย結婚の人มีคนแต่งงานด้วย สวยน้องคนเขากำลังแต่งงาน
あんまり映したら恥ずかしい。
เขาแต่งงานกัน あ、かわいい。かわいい。ハロー。あ、かわいい。あー、頑張って、頑張って。頑張って。あー。はい、ふっふっ、ふっふっ、い、あ、ふっふっ。
ラクダがいて、こうやって写真撮って100円。
ああ。
ラクダに乗って
はい。
写真撮ったら
600円。
いや、もういかに体がさ、
一人乗る。
うん。
ラクタแปลว่าอูฐนะคะ มีอยู่สี่ตัวมั้ง ชื่อฮานะ ซากุระ แล้วก็อีก2ตัว จำชื่อเขาไม่ได้ละ เดี๋ยวเข้าไปดูใกล้ๆค่ะ โอ้ยน่ารักมากเลย 名前コリちゃん。
こうちゃん。
はい、コリちゃん。コリちゃん、ハナちゃん、サクラちゃん、もう一匹は名前は。ทุกคนคะ วันนี้ Maruko พาทุกคนมาเที่ยวที่ Tottori Sand Dunes ของจังหวัดตโตริ เป็นยังไงบ้างคะ ธรรมชาติที่สวยมาก แล้วก็เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่มีชื่อเสียงที่สุด อยากจะฝาก ให้กับ นักท่องเที่ยวหรือคนที่อยากมาเที่ยวจังหวัดประเทศญี่ปุ่นที่กำลังมองหาแหล่งท่องเที่ยวที่ ธรรมชาติแล้วก็อาหารอร่อยแล้วก็มีออนเซ็นแล้วก็ ผู้คนไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ แนะนำที่จังหวัดตโตริค่ะ โอเค วันนี้ Maruko ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับกัน Maruko ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ อย่าลืมกดติดตามนะคะทุกคน อันนี้ก็จะเป็นどうですかお客様
あ、
楽しかったんですか
はい、ありがとうございます。
<laughs> อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะ <laughs>